กิจประเสริฐสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมีสินค้าตัวใหม่ของทาง Honda เราก็คือตัว Scoopy i จุ๊ปปี้จุ๊บนะคะ จุ๊ปปี้จุ๊บนี่ก็คือเป็นขนมในตำนานซึ่งนานมากนะคะ แต่วันนี้ทาง Honda เราได้ผลิตรถจักรยานยนต์ลาย จุ๊ปปี้จุ๊บออกมากินไม่ได้แต่ขี่ได้นะคะคุณสมบัติก็คือตัวนี้นี่นะคะ จะดีไซน์สีสันออกมาน่ารักนะคะ เป็นลายจุ๊ปปี้จุ๊บพร้อมกับดีไซน์เบาะให้เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไมค์ ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ออกมาให้ดู สีสันน่ารัก นอกจากนั้นแล้วตัวนี้ยังมีที่ชาร์จมือถือด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือที่ชาร์จมือถือ แล้ว Scoopy จุ๊ปปี้จุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กดียังไงนะคะ ล้อแม็กนี้ก็คือเวลาเราขี่ไปไหนมาไหนเกิดเจอตะปูหรือว่าสิ่งที่ว่าทิ่มแทงเข้าไป ตัว Scoopy ล้อแม็กนี้ก็คือยางจะไม่ไม่แบนลงทันทีเลยนะคะ เราสามารถขี่ต่อไปได้จนเจอที่ซ่อมบำรุงหรือว่าที่ปะเราก็ค่อยเอาสิ่งทิ่มแทงหรือว่าตะปูออก ก็สามารถขี่ไปได้สะดวกสำหรับเวลาเราไปในที่ห่างไกลนะคะ หรือว่าเราขี่กลางค่ำกลางคืน เอ่อทางที่ว่าไม่สาไม่สามารถที่จะหาที่ซ่อมได้ เราก็ยังสามารถขี่ขี่ต่อไปได้นะคะอ๋อแล้วมีอีกข้อหนึ่งค่ะสำหรับ Scoopy จุ๊ปปี้จุ๊บมาพร้อมกับหมวกกันน็อก ดีไซน์สีสันน่ารักเหมาะสำหรับตัวรถตัวนี้นะคะ แล้ว Scoopy ตัวนี้จุ๊ปปี้จุ๊บจะผลิตจำนวนจำกัดนะคะ เพียงแค่ สี่พัน คันเท่านั้นนะคะ รีบๆหน่อยสำหรับลูกค้าที่สนใจจะออก Scoopy i ลาย Limited ตัวนี้นะคะ สนใจสอบถามทักเข้ามาทางเพจกิจประเสริฐยนต์เราหรือไม่ก็ add ไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า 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 แปด นะคะ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ร้านก็ได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า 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 สาม นะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงรถ คิดถึงเรา คิดถึงกิจประเสริฐนะคะ สวัสดีค่ะ